นุกธนดลร่ายยาวความในใจ ภาพยนตร์เรื่อง เฟื่อน เจอวิพากษ์วิจารณ์ค้านสายตา หลังได้รับรางวัลสุพรรณหงส์แฟนคลับต่างร่วมแสดงความยินดีมากมาย หลังภาพยนตร์โรแมนติกเรื่องเฟื่อน ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของคู่เพื่อนซี้อย่าง นุกธนดลและปายฉัตรนภาหรือรู้จักกันในชื่อ ปายปายโอริโอได้คว้ารางวัลภาพยนตร์ไทยยอดนิยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเวทีรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ท่ามกลางความยินดีของแฟนๆทั้งหลายแต่อีกด้านกลับเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วง อุ๊ย นุกธนดลโพสต์หวานหลงรักดารารุ่นพี่คนนี้ ทำเอาแฟนคลับแห่แซวสนั่น รอลุ้นนุกธนดลเตรียมเปิดตัวคนรักด้านแฟนคลับแซวตัวโก่งหนูแน่เลย นุกธนดลรับเลิกคุยอายปรียานัทสถานะตอนนี้โสดสนิท นุกธนดลร่ายความในใจ ล่าสุดทางด้านนุกธนดลหลังจากที่ได้กระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมาย เจ้าตัวก็ได้ออกมาร่ายยาวความในใจให้ชาวเน็ตและแฟนๆได้รับทราบว่าสำหรับพี่ๆที่ยังไม่รู้จักและถามว่าผมเป็นใคร มาจากไหนไม่เคยรู้จักผมชื่อนุกธนดลครับ เป็นนักร้องบ้านๆตัวเล็กๆคนหนึ่งไม่ได้เป็นที่รู้จักมากมายครับแต่รักและชอบในการแสดง วันนี้ได้โอกาสจากผู้ใหญ่ได้เล่นหนังภาพยนตร์ที่ฉายในโรงภาพยนตร์ ยอมรับครับว่านุกยังเป็นนักแสดงหน้าใหม่มากๆ มันไม่แปลกที่พี่ๆทุกๆคนจะค้านสายตาหรือด่าทอ หรือแม้แต่ล้อเลียนนุกไม่โกรธไม่น้อยเนื้อต่ำใจไม่น้อยเลยครับ นุกยินดีด้วยซ้ำที่มีพี่ๆที่ยังไม่ได้รู้จักนุกเข้ามาคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นุกถือว่าเป็นประโยชน์และประสบการณ์ที่จะเป็นบททดสอบให้กับนุกว่านุกจะสามารถเดินไปในเส้นทางนี้ได้ไหม นุกอยากให้พี่ๆที่กำลังมีอคติกับตัวนุกหรือมีอคติกับค่ายเพลงเล็กๆของพวกเราได้ลองเปิดใจ ลองเข้าไปดูภาพยนตร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปราณีของพวกเราดูก่อนนะครับ สุดท้ายถ้าไม่ดีหรือมีข้อบกพร่องตรงไหน คอมเมนต์ติได้เลยครับ นุกและทีมงานพร้อมจะแก้ไข โดยไม่มีคำแก้ตัวใดๆ หนังกลิ่นอายุ เก้าสิบ เอส นุกคิดว่ามันจะทำให้พี่ๆทุกๆคนคิดถึงในช่วงยุคนั้นและอาจจะทำให้ทุกๆคนมีความสุขไม่น้อยก็มากครับ